และนี่คือวิหารลึกลับที่ถูกแกะสลักขึ้นมาจากภูเขาหินขนาดยักษ์ทั้งลูกครับ บอกเลยว่าถ้าใครไปเห็นด้วยตาตัวเอง รับรองต้องขนลุก เพราะว่ากันว่าที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่วัดธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา ความอลังการ และความลึกลับที่โลกยังหาคำตอบไม่ได้ครับ เพราะนี่คือวิหารไกรลาศวิหารศักดิ์สิทธิ์จากหินยักษ์ สถานที่ที่ถูกสร้างขึ้น โดยไม่ใช่การก่ออิฐทีละก้อน แต่ถูกเจาะถูกสกัดออกมาจากภูเขาหินทั้งลูก วิหารไกรลาศตั้งที่ถ้ำเอลโลลาประเทศอินเดียครับ สิ่งที่ทำให้มันน่าทึ่งคือ ถูกสร้างในสมัยศตวรรษที่ 8 ถึง 9 โดยกษัตริย์ราชวงศ์ราชกูตะ แทนที่จะสร้างขึ้นไปเหมือนวัดทั่ว ๆ ไป วิหารถูกแกะลงมาจากยอดเขาหินภูเขาไฟตลอดทั้งลูกครับ คิดภาพดูสิครับ ต้องเอาหินออกไปกว่า 400,000 ตัน แต่ที่โหดกว่านั้น งานแกะสลักละเอียดสุดๆ ทั้งช้าง ศิลปะเทพเจ้า รูปสลักขนาดใหญ่ และโครงสร้างสูงเกือบ 30 เมตร ใหญ่พอๆกับตึก 10 ชั้น สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ จนถึงวันนี้นักโบราณคดียังถกเถียงกันอยู่ว่าใช้เวลาสร้างกี่ปี บางคนบอก 18 ปี บางคนบอก 200 ปี